Elgrand confirm มาไทย
ฮะ Nissan Elgrand อ่ะนะ
เอ้า
ใช่
โดย Nissan ไทยแลนด์
ใช่ confirm และ confirm ตรงนี้เลย
ชี้ ชี้ ชี้
สายไปเปล่าเขาซื้อรถตู้ไฟฟ้าหมดแล้วตอนเนี้ย
พูดตรงๆนะ อย่าไปคาดหวังยอดขาย
อ่
อ่าไม่
มัน
า
คาดหวัง
อย่าคาดหวังยอดขาย
มันไม่ได้อยู่แล้ว
เฉพาะกลุ่ม
แต่จากเท่าที่sense ฉันเดานะ
ยังไงครับ
Japan Mobility Show ปลายปีนี้คุณจะได้เห็นอะไรอย่างบานเลยล่ะ
เออ
เดานะว่าน่าจะได้เห็นดังต่อไปนี้คือไอ
อ่ะ
Land Cruiser เอฟ เจ คุณได้เห็นเดาว่าต้องเห็น อ่า Elgrand คุณได้เห็นแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็
มีอะไรก็ปล่อย มา
X-Trail Minor Change ก็จะได้เห็นในญี่ปุ่น เพราะว่าในในอเมริกาเปิดไปแล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็ Pajero Sport ใหม่จะได้เห็นไหมตัว prototype อะไรเงี้ย เพราะว่าตัวใหม่จริง ๆ จะยังไม่เปิด ยังไม่เปิดให้โลกเห็นแน่ๆ แต่ก็อย่างที่บอกอย่างที่พูดมาก่อนและเกริ่นมาก่อนการมาหลายปีแล้ว
ครับ
เกริ่นตั้งแต่ก่อนจะย้ายมาจากสตูนี้ซะด้วยซ้ำว่ามันจะกลายเป็น เอส ยู วี พี พี วี ที่สวยที่สุดในตลาด
อืม
จนกระทั่งอย่างที่ฉันบอกอะไรอาทิตย์ก่อนๆเนี่ยว่าจนกระทั่งฉันแทบอยากจะเปลี่ยนชื่อให้มันเป็น Pajero Ultima ซะด้วยซ้ำเถอะไม่อยากจะใช้ชื่อ Pajero Sport แล้วอะมันไม่ใช่สปอร์ตอะ มันเป็นฉลามอะและอย่างที่บอกแผงหน้าปัดที่อย่างที่บอก
อืม
ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะนอกจากฉันว่า Niagara Falls ฉันตั้งให้มันอย่างนั้นอะ
อื
อืม
ม
แต่แม่งสวยโอ้ยอนาคต
มีอะไรอีกไหมครับพี่ปล่อยของรัวๆเลยครับ
อ๋อ
มาครับพี่
อ่ะ Elgrand มาไทย โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะง้างรอ
อ่าอ่า
อย่างที่บอกนะ
ง้างรอง้างง้างปล่อย
อ่าอ่า
แต่อย่าไปคิดอะไร คือมันคือเป็น feel คล้ายๆเซเรน่าอย่างที่เรารู้กันนะคือมันก็เป็น Big Minor Change อยู่แล้วแหละ
ครับ อ่า
ตามเกม แต่ว่าอย่างที่ฉันเห็นดีไซน์หน้าหลังของจริงที่เป็น
ครับผม
clay model ตอนนู้นที่ไปดูตอนนู้น สวย
อืม
แต่ต้องนำเข้านะต้องซี
นำเข้า only ซี
บี ยู จากญี่ปุ่นอ่า
บีเพราะฉะนั้นราคามันมันต้องมี สี่ ล้านพอๆกับ Alphard แหละ
อ่าต้องต้องไปประมาณนั้นเอ
โอ้
เออแต่ฟังก์ชันฟีเจอร์นี่คือฉันก็บอกเข้าไปแล้วว่า
ลแกรนนะ
เฮ้ย ไป fight ญี่ปุ่นให้หน่อย
อืม
ฉันไม่สามารถพูดออกสื่อได้แต่หลายสิ่งหลายอย่างนี่คือแบบหาอีกแล้วเหรอพวกมึง เฮ้ย ขอร้องเอามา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 มีหลายอย่างมาก
เรียกว่าหาทำ
อ่าฮะ ไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้จริง ๆ แล้วพอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แต่ให้คุณรู้ว่ากูรู้หมดแล้ว
อ่าพอละพอละ
จบ พอ